โหมาสายอีกแล้วนะ วันนี้ก็สายอีกใช่ปะ ก็รถติดแถมลืมเอาการบ้านมาอีก นี่เลยฉันมีแว่นอัจฉริยะมาให้เธอที่มันจะช่วยทุกอย่างในชีวิตเธอลองดูสิ
จริงเหรอ
พร้อมจะให้ฉันอยู่ข้างๆคุณแล้วหรือยัง ฉันสามารถแปลได้ทุกภาษาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลก
ลองใส่ดู
สวัสดีมิ้น วันนี้คุณมีนัดเรียน9 โมงไม่เป็นไรจ้ะเราได้ส่งไฟล์ให้อาจารย์เรียบร้อยแล้ว
จริงป่ะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันทำอะไรได้อีกอะ
จะสามารถแปลภาษา สั่งอาหารออนไลน์บอกช่องทางจราจร จ่ายเงินผ่านแว่นสายตาวิเคราะห์ที่บอกว่าคุณได้ และข้อมูลต่างๆที่คุณอยากรู้
อ๋องั้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีให้ฉันหน่อยสิ
คุณช่วยสรุปเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม เอาแบบละเอียดเลยนะ
ได้จ้ะไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยสรุปเนื้อหาและทั้งทำแบบฝึกหัดให้อย่างจังหวัดจริงเพื่อเตรียมสอบ
ทำธุรกิจอะไรดีนะ แบบ อยากได้ธุรกิจที่แบบกำลังบูมในตลาดถ้าเราขายขนมธัญพืชจะมีคนสนใจไหมนะ
ฉันวิเคราะห์ข้อมูลตลาดออนไลน์แล้ว พบว่าความต้องการสินค้าสุขภาพเติบโตขึ้น 35%ในปีที่ผ่านมา การทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย และการสร้างแบรนด์แนวสุขภาพจะช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จค่ะ
โอ้โหเหมือนมีนักการตลาดส่วนตัวเลย เออมีคนเป็นลมไปดูก่อนแล้ว
ทำยังไงดีอาจารย์คะทำยังไงดีคะ
เป็นอะไรมากไหม เราต้องโทรเรียกรถพยาบาล มีใครมีโทรศัพท์โทรเรียกรถพยาบาลแล้ว
เราได้ตรวจสอบว่าผู้ป่วยหมดสติจากอาการขาดน้ำดิฉันได้แจ้งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
เอาเขาขึ้นมาก่อนลูกเอาเขาขึ้นมาที่อาการลูกคุณคะ คะคุณคะเป็นไงบ้างคะ คุณคะ คะ คุณคะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้รถโรงพยาบาลกำลังจะมานะคะ รอสักแป๊บนะคะ เห็นไหมว่าเธอเทคโนโลยีอ่ะมันไม่ได้แค่สะดวกอย่างเดียวนะแต่ว่าเขายังสามารถช่วยชีวิตพวกเธอเธอเธอแล้วก็ทุกคนได้ด้วยเมื่อเราต้องการ เราไว้ใจมันได้จริงถ้ามันควบคุมเราล่ะ ก็จริงนะบางทีเหมือนเราพึ่งมันเกินไป
ฉันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อควบคุมคุณ แต่เพื่อให้คุณใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ การตัดสินใจเป็นของคุณเสมอค่ะ
ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยนะแต่เป็นเพื่อนคู่คิด ช่วยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นด้วย
ภารกิจของฉันทำให้ชีวิตคุณชัดเจนกว่าเดิมทั้งในโลกจริงและโลกดิจิทัล
เห็นไหมคะทุกคนเทคโนโลยีมีสองด้านเสมอนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของเขาเนี่ยก็เพื่อช่วยคิดวิเคราะห์และคำนวณผลได้อย่างแม่นยำค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เขาไปในทิศทางไหนค่ะ